ในยุคของการเชื่อมต่อไร้พรมแดนคำว่า Cross border หรือการค้าระหว่างประเทศกลายเป็นคำที่เราได้ยินบ่อยขึ้น แต่ Cross border หมายถึงอะไร และทำไมถึงสำคัญยอกับธุรกิจยุคนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการค้าไร้พรมแดนพร้อมเจาะลึกประโยชน์ข้อจำกัดและวิธีการเริ่มต้นสู่ตลาดต่างประเทศ คำว่า Cross border หมายถึงการซื้อขายสินค้าและบริการที่ข้ามพรมแดนประเทศ เป็นการค้าในรูปแบบที่ผู้ซื้อและผู้ขายอาจอยู่คนละประเทศกัน เช่น เมื่อคนไทย สั่งซื้อสินค้าจากญี่ปุ่นผ่านเว็บไซต์ e-commerce นั่นถือว่าเป็นการทำธุรกรรม Cross border การค้า Cross border สามารถแบ่งได้เป็นหลายประเภท เช่น การค้า บี สอง บี ธุรกิจกับธุรกิจ บี สอง ซี ธุรกิจกับผู้บริโภค และ ซี สอง ซี ผู้บริโภคกับผู้บริโภค ทั้งหมดนี้สามารถทำธุรกรรมข้ามประเทศได้และต่างก็มีลักษณะและข้อจำกัด การเติบโตของ Cross border ในยุคปัจจุบันเกิดขึ้นจากปัจจัยสำคัญอย่างการพัฒนาเทคโนโลยีการสื่อสาร การใช้งานอินเทอร์เน็ตที่กว้างขวางมากขึ้น และการเติบโตของอีคอมเมิร์ซซึ่งทำให้การเข้าถึงตลาดต่างประเทศเป็นเรื่องง่ายและสะดวกขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน สำหรับธุรกิจ Cross border คือโอกาสสำคัญที่สามารถทำให้ธุรกิจขยายตลาดไปยังต่างประเทศ เช่นธุรกิจเล็กๆ หรือ เอส เอ็ม อี สามารถขายสินค้าให้กับลูกค้าจากต่างประเทศได้ โดยตรงนี้เป็นการเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้และขยายฐานลูกค้า ซึ่งในอดีตอาจเป็นไปได้ยาก การเริ่มต้นทำธุรกิจ Cross border จำเป็นต้องมีการวางแผนอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องกับภาษีการหาช่องทางขนส่งที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ และการคำนึงถึงภาษี และกฎระเบียบของแต่ละประเทศการขนส่งสินค้าข้ามประเทศจำเป็นต้องทำการตรวจสอบภาษีศุลกากรอย่างละเอียดเพื่อป้องกันปัญหาภายหลัง ในการขายสินค้าข้ามพรมแดนการทำตลาดและโปรโมทสินค้าสำคัญมาก โดยเฉพาะการเข้าใจพฤติกรรมและความต้องการของผู้บริโภคในแต่ละประเทศอาจจำเป็นต้องแปลภาษาของโฆษณาหรือเลือกแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมในประเทศนั้นๆ เช่นใช้ WeChat ในจีนหรือ Shopee ในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แบรนด์ที่ประสบความสำเร็จในการทำ Cross border เช่น Amazon และ Alibaba ได้แสดงให้เห็นว่าการขายข้ามพรมแดนสามารถสร้างรายได้มหาศาลนอกจากนี้ยังมีธุรกิจขนาดกลางและเล็กที่ประสบความสำเร็จจากการขยายตลาดไปยังต่างประเทศเช่นแบรนด์แฟชั่นเล็กๆที่ได้รับความนิยมในตลาดเอเชีย การทำ Cross border ไม่เพียงช่วยให้ธุรกิจเพิ่มยอดขายแต่ยังช่วยลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาตลาดในประเทศมากเกินไปเช่น หากตลาดในประเทศมีปัญหาเศรษฐกิจต่างประเทศอาจเป็นแหล่งรายได้ใหม่ที่ช่วยรักษาความมั่นคงให้กับธุรกิจได้ แม้ว่าการทำ Cross border จะมีข้อดีแต่ก็มีข้อจำกัดและความท้าทาย เช่นการขนส่งที่ต้องใช้เวลาและมีค่าใช้จ่ายสูงการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบของแต่ละประเทศและภาษีศุลกากรที่อาจทำให้สินค้าราคาสูงขึ้นจนทำให้ลูกค้าไม่สนใจซื้อ สำหรับธุรกิจที่ต้องการเริ่มต้น Cross border ควรศึกษาและเตรียมความพร้อมให้ดีเช่น ศึกษากฎหมายภาษีของแต่ละประเทศเข้าใจพฤติกรรมการซื้อขายของลูกค้าและเตรียมการจัดการการขนส่งเพื่อให้การค้าข้ามพรมแดนเป็นไปอย่างราบรื่นอนาคตของการทำธุรกิจ Cross border มีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อเทคโนโลยีการขนส่ง และการสื่อสารพัฒนาขึ้นผู้คนจะเข้าถึงสินค้าและบริการจากทั่วโลกได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นธุรกิจที่สามารถปรับตัวเข้ากับความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปจะมีโอกาสในการประสบความสำเร็จมากขึ้น สรุปแล้ว Cross Border เป็นโอกาสสำคัญในการขยายธุรกิจเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ แม้ว่าจะมีข้อจำกัดแต่หากเตรียมความพร้อมและศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก็สามารถสร้างรายได้มหาศาล ขอให้ทุกคนพร้อมลุยไปกับการทำธุรกิจไร้พรมแดน โลกของการค้าไร้พรมแดนนี้จะเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับธุรกิจ หากคุณพร้อมก้าวข้ามพรมแดนการทำ Cross Border จะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้ในระดับโลก
ใครสนใจเรื่องการบริการ freight และ free zone หรือต้องการบริการต่างๆของ ics สามารถติดต่อเราได้เลย รายละเอียดอยู่ใน description นะคะ